ปิดก่อนมึงอีหยัง
มึงคน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยัง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้เรามากินข้าวปุ้นนำกันเนาะ โอเคค่ะ โอ้ยแกะได้บ่ลูก
ว่าได้เดี๋ยวหนูแบ้หนักกันเนอะ
จ้า
ทุกคนเอาเฮ็ด
มา สวัสดีค่ะ กินนำกันเนาะ ยิบ ข้าวปุ้น
เป็นตาแตกเอาไปเอา
หมึกเมือกเด้อค่ะมื้อนี้โอ้ยร้อนเด้ ร้อนอากาศร้อนมากเมือกเมือก ซื้อเข้ามามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเอง
เพราะว่าบ่มีตังค์
ว้าย <laughs> ขี้คร้านเฮ็ด นี่น่ากินบ่
เป็นตาเสีย
เป็นตาแซ่บ เอากินนำกันได้เฮาสองคน มา ให้แล้วแรงเด้ กินได้บ่คุณนาย อี
ได้อีแม่คนสวย
บ อีปากดีโอ้ยปากหวานอยากได้อะไรเหรอจ๊ะ
เอ้ยอีแมว
เอาจักแล้ว ยามได้ก็แต่ว่าอีแม่คนสวยเว้ยจักสวยบ่สวย
บ่สวยดอก
อุ้ย เศร้ากิน
สวย
<laughs> ครับ เอิ้นยายกินนำนะ
ยายกินมา
คนเฒ่ากินบ่ได้แล้วมันเผ็ด เด็กน้อยกินได้อยู่ อุ้ยกินน้ำนะ
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง แซ่บ
สุดยอด เอารีวิวนะ
เอาหน้ามาหนู
รีวิวนะคะ แซ่บบ่จ้า น้องอิงคือบ่กินผักนำแน่ลูก นางเอกก็คือข้าวปุ้นแม่นบ่บ่แม่นผักแม่นบ่ แม่เด้อแม่
หมู
เราสองคนกินนำกัน มื้ออื่นแม่สิพา หนูไปป่ายูคานี่ไปบ่ แม่พาไปมึงเฮ็ดเพาะ
เอากระลบหรือเพิ่มไง
อ๋อ
แม่หยุด ถ้าหยุดแต่มันหยุด2 มื้อเอง
ไปทำไงคืออีหยังลูก
พี่เทอมอยากกับบ่ได้ไปโรงเรียน
โอ้ ช่วงนี้ก็ลองฝึกเฮ็ดคลิป ของน้องอิงไปก่อนเด้อค่ะของน้องอิงกับของแม่หนุ่ยลองเฮ็ดไปก่อน สิเป็นจั่งใดบุ
ถ้าพี่บัวมาแล้วแบบ
ขอพี่บัวมากอ่ะ ให้พี่บัวเฮ็ดน้ำ อร่อย แซ่บ เส้นยืดๆยาวๆ โอ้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  รสมันหลายบ่คาแต่บ่ทนแต่แนมดอก
เทน้ำให้ข้าหน่อยจ้า เทไว้เฉย
ไปกินน้ำแน่น่ะ ตอนแรกว่า สิตำส้มกินกันเนาะน้องอิงเนาะ
ๆ
มันร้อนแรง บ่อยากออกจากพัดลม
อยากออกจากแอร์
ออกจากพัดลมก็เลย
เออพุดพิษ
พากัน นั่งตากแต่พัดลมแล้วก็กินมาม่า
มันหอนเฮีย ไม่ซื้อมาม่าข้อเดียวขนหอนเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ต้มน้ำไปเดือดเลย
ข้าวปุ้นครึ่งกิโลกินสองคนกับลูก แม่กินหลายกว่าลูกอยู่
ลูกกินน้อย
ลูกก็กินแต่น้ำ
เฮ้ย ไม่ลูกชิ้นของโปรด
แซ่บอีหลีพี่น้อง
มันก็ลูกชิ้นของโปรดแล้วมาถึงหนู
เบิ่งคำแม่ ข้าวปุ้นเป็นของโปรดของ
ต่อไปจะคำหนู
แม่หนุ่ยกับน้องอิง
นี่ข้าน้องอิงเอาเลย
ยายให้กินกับพะโล้เอา อีแม่ก็กินกับน้ำปลา เป็นปลาอยู่ได้แต่เป็นหนามมัน
น้องเข้ม
ใส่น้อยๆว่า แซ่บดีพี่น้อง
มาให้น้องด้วยเพชร
หนูเผ็ดนะลูก กินเผ็ดๆแหละอย่าไปกินนมเด้อ ขี้แตกทันที แซ่บอยู่จ้า
แม่พี่อ้ายกับพี่ด้าแล้วก็พี่หมีแล้วก็พี่อ้ายเขาห้องน้ำนำกัน3 คน
แม่ยิ่งมาเป็นหยังดอกลูก
ลูกมาเจอเลย ไปขี่น้ำกัน
เอาอย่าเว้าเรื่องขี้ติล่ะติขี้แตกได้ ว้า อยากกินแกงหน่อใหม่เนาะลูกเนาะ อีปีหลาแซ่บบ่ อืม
หนูก็ร้องเพลงอันนี้บ่
เพลงหยัง
กระทังงัดทังงัดทังงัดอ้าวงัดทังงัดทังงัดกระทังงัดทังงัด
<laughs> เพลงนี้นะ
ไปหาหน่อใหม่
โอ้ยเพลงนี้มันโดนแล้ว โอ้ไปหาหน่อใหม่
ให้ไปหาหน่อใหม่สิ
เดี๋ยวปีนี้แม่สิให้อะ หนูไปเก็บเห็ดนำแม่ เพราะว่า แม่สิได้พาหนูถ่ายคลิปนำ เอาบ่ ไปเก็บเห็ดนี่แต่ว่า หนูบ่ได้เข้าป่าใหญ่คือแม่เด้ หนูสิได้ไปแต่ป่ายูคา คือมื้ออื่นนี่แม่สิพาไปจอบเห็ดเพาะแล้วเพราะยายแบมบอกว่า
เอาพี่ได้เดี๋ยวไปบ่
สิเอาไปเบิดนั่นแหละเด็กน้อย ยายแบมก็สิไป
นะ ไปหาพี่บัวมาแล้วก็พาพี่บัวไป
โอ้ขี้ขลาดขับรถมอไซค์
แม่ก็บ่ต้องไปว่ะ
ไปหาทำไม ถ้าพี่บัวอยากมากอะ ให้นั่งรถตู้มา เดี๋ยวแม่ป้อนน้ำก่อน
แม่แม่ สู้
แซ่บบ่ ที่แล้วไผสิเป็นคนล้างจาน เป่ายิงฉุบกันเฮาสองคนแม่ลูก
เออถ้าไพ่ออกกันใกล้ทุ่นน่ะต้องไปล้าง
มาหนึ่งสอง แม่ออกกรรไกร <laughs>
บ่แม่ไพ่ออกกระดาษคนนั้นไปล้าง เอาไหมแม่
มา
ไพ่ออกกันไกลคนนั้นเฮ้
เอ้าคือตะวันจังสัน
เฮ้
เอาหนูอยากล้างตีหนูจังออกกรรไกร
สองคน บ่
บ่เป็นหยังแม่
เอาแม่มาไหม
บ่เป็นหยังแม่หนูล้างเองก็ได้ก็ซ้ำล้างถ้วย
บ่ เดือด แม่เป็นอย่างฟังฝุ่นเลย
โอ้ หยาดกันหนังเว้ย
<laughs> ดูแม่ไง
ตูดใหญ่ละเนาะกับคนใหญ่ แซ่บบ่ลูก รีบเฮากินจนเกลี้ยงเลยเด้อค่ะ
ขนาดแม่คลองหนูนี่
เดี๋ยวขยับกล่องก่อน โอ้ย มือมันถือแฟตปิดก่อน
เซ็กซี่
ยีบเหลืออยู่ซ้ำนี้เองเด้อค่ะ
มืออิ่มมันเนื้อเพชร มืออิ่มเลยด้วยแม่
จ้า สิเฮ็ดหยังต่อมาเนี่ย เดี๋ยว ทำไม
คนแรกก็ต้องล้างจาน
อยากสิแพ้เด้อ
หาหนู แผ่หน้ารีบล้างจานให้เสร็จตอนเลย ตอน
บ่ยากดอกจำหลังจ้า
อันนี้คือมุมถ้วย
โอ้ยอย่าถ่ายเขามึงเถอะ
แม่หา
บ่สวย
อุ้ยแม่คือแต่งหน้าสวย ท่านผู้ชมคะแม่เราแต่งหน้าสวยไหม
รู้สึกว่าอยากได้อีหยังลูก คือส้มแทนอันนี้ฮะ
7 8 9
อยากได้อะไรคะ
15 14 15บ๊ายบายแค่ดีแหละ
เอาเดี๋ยวแม่สวัสดีก่อนจบแล้วแม่นบ่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทำไมเนี่ย
อากาศสวัสดีเขาด้วย
เอ้าใครเอามา
ยายไปเลย
เอ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย